Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า มาแกงกูนะครับ ตัวนี้ผมไม่เล่นมานานแล้วนะ ก็ช่วงนี้เอาฮาไว้ก่อนนะครับ ผ่านขุมนรกแบบซูพงซูพีมนี่เรียกได้ว่าเล่นแต่ตัวเดิมๆนะครับเล่นแต่ตัวซ้ำๆมันก็ ค่อนข้างที่จะเครียดนะครับ <laughs> เล่นแต่มูลาดฉีฟอเรนติโนบ้างนะครับ อันนี้ตัว meta ที่คนเขาเล่นกันอยู่แล้วนะ อันนี้เราก็มาแหวกๆฮาๆนะครับ เรื่อง rune item ขึ้นดีไหม เฮ้ยขึ้นดีไหมถามตอบดิคนดู ลงไอรีก่อนล้อเล่นล้อเล่นนะครับล้อเล่นก็เดี๋ยวขึ้นไปให้แล้วกันนะก็มันก็จะเป็น rune item พลังแฝงของเลนกลาง ซึ่งผมเอามาเล่นใน offlane แต่ว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นในเลนกลางได้นะครับ เรียกว่าเรามีตัดเลือดในตัวนะครับ ซึ่งไอริมันก็จะตีดูดเลือดเรานะครับ ไม่ให้กลับ เราก็กดได้ตั้งแต่ต้นเกมเลย ถึงเขาจะตีเราดูดก็ไม่ขึ้นเงี้ย เพราะว่าต้นเกมพี่แกนั้นเบามาก รู้เลยครับ เล่นไอริมาที่แบบแทบจะร้องไห้ในช่วงต้นเกม แล้วไม่กลับแบบนี้ <laughs> เฮ้ย <laughs> ตีแล้วปล่อยซึม โอ้โหเรียกว่าเดินก่อนนะครับ ขึ้นมาเป็นอ่ะโอเรก่อนเนี่ย บางทีก็ขึ้นเต็มบ้างครับบางทีก็ขี้เกียจไปขึ้นแบบ Spooky Mask นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ในเรื่องของความแรงขึ้นก็โอเร Spooky Mask มันจะแรงขึ้น ได้เร็วนะครับ อารมณ์เทียบเท่ากับ Boomstick ในช่วงแรกเลย ระเบิดเป็นเวทนะ ไปแล้วกลับเล่นกันดีกว่าครับไปกดดันไอรีต่อ คือแต่ว่าเจอหน้าทีไอรีบอกโอ้โหไม่เล่นดีกว่า พี่ตัวอย่างครับนี่ เอาละโอ้โหนี่ไงกำลังจะบอกว่าเราต้องมาดู Dark Slayer เพราะเพื่อนเราได้มังกรไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนจะเอา2ครับจังหวะนี้โลภแล้วลิงตัว late game จะเอา2 buff แบบนี้ ระวังเพนบินเข้าให้ครับกับไอริที่ไม่รู้ว่าด้อมด้อมมองมองเราอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่จังหวะนี้เรามาแล้วต้องโฟกัสฮีโร่ก่อนโฟกัสฮีโร่เอาแล้วเราได้ Dark Slayer ด้วย ฮีโร่ฮีโร่ โอเลมาแล้วครับตีธรรมดาตีธรรมดา โอ้นี่เรา ล่อจนแบบ mana หมดเลยเดี๋ยวสัก wave หนึ่งแล้วกลับบ้านเลย มันโหดขนาดไหน ลอง เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับก็ถ้าเพื่อนเห็นแล้วก็อย่าไปหาทำนะอันนี้ผม test ให้ดู จริงๆก็จะบอกว่าผมไม่อยากกลับบ้านเร็วนะครับขี้เกียจแบบเดินกลับอะไรอย่างงี้นะ หาเรื่องไปเรื่อยเนี่ย <laughs> ตัวมันเดินช้ามันออกป้อมแบบโหกว่าจะเดินต้มเตี้ยมตูแต้มต่อมตา ตูแต้มต่อมตาโอ้โหดู ดูพี่ มาดิก็ยืนอ้าวก็เอาได้อะก็วัดกันดิก็วัดกันดิ เก็บเลือดไปก็ไม่ช่วยอะไรครับเพราะเราพิษเราเผาอยู่ และกดอย่างสุดครับถ้าในจังหวะนี้เขากลับบ้านเราได้ป้อมฟรีอีสปอร์ตนะบอกเลย ปุกกี้มาร์ค เฮ้ย เมื่อกี้ ช่างมันขึ้น ไม่เอาดีกว่า กลับมาเปลี่ยนใจนะครับเป็นสปุกกี้มาร์คต่อ เป็นยังไงอันนี้ก็มันเป็นในช่วงของฮีโร่ต้นเกมกับ late game นะครับฮีโร่ไอริมัน late เนาะเราต้นแล้วก็แบบเดินมาก็มาใส่ก็มาดิเนี่ยก็ stack 3 stack 4แล้ว stack 5 บึ้ม โอ้ไม่ตายครับ เสียดายจัด ด้วย เฮ้ยไอ้นั่นก็ฆ่าไม่หยุดเลยเว้ยอีลินน่ะ ปล่อยให้ผมเท่บ้างดิ ดีแล้วดีแล้วนะครับมีแบบ teammate ดี อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำนะปกติเราเจอ นู่นนี่นั่นนะครับ ดีกด ulti เลยช่างมันแต่เรื่องของ mana ใช้บ่อยมากนะครับก็ ใช้ก็ได้ดีนะครับ รอเลยเพื่อน รอเลยเพื่อน ลิงบอกสบายแล้วโอ้โห offlane ดันสบาย carry ก็โหดสัสเอ้ย ขอโทษ <laughs> มันโหดจริงเนี่ยต้องบอกว่าโหดตืดเลย คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย แต่มันโหดจริงแต่มันโหดจริงครับอีลิงคนนี้ เอาดิ จังหวะ คุยเพนเข้ามาสู่ผมแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเกือบตายครับดิ ตายจริงไม่อิงได้ยายด้วย ขออนุญาตนะครับผมบัฟฟ้าแบบนี้อร่อยจุบจ้ามงวบจบกวบ โอ้โหอร่อยกันเลยทีเดียวบัฟฟ้า โอ้โหหลบชูริเคน1ครั้งแบบนี้2ครั้งแบบนี้และ3ครั้ง4ครั้งและ ให้5อะไรครับเนี่ยเพนคนกำลัง1ต่อ1อยู่คุณรู้ไหมว่า offlane เด็กเขาศักดิ์ศรีเขา1ต่อ1นะคุณมารุมแบบนี้ผมจะยืนยังไง แม่มเอ้ย เอามาดิเอาโอ้โหมีเพื่อนมาแบบนี้ ฟิกไม่ทันด้วย เซรุเซรุเซรุเฮ้ยโบโห ตาย ไม่ตายด้วย stack 4ไม่ตายได้ยังไง2ตัวไอตัวนี้ ไม่ตายอะ ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับผม ขอบคุณที่โดเนทการเงินมาให้ ได้ไปงุบงับเดินมาอยู่ดีก็ได้ครับ โอเคหลังจากที่ผมได้ไปฟาร์มมาได้ครับผมตอนนี้ผมได้อาโกนี่เจาะใหญ่นะครับ Staff of Null และ Diadem เราจะตีพวกที่ออกแบบฟอร์สการ์ดพวกที่แข็งๆหน่อยนะครับก็เป็นเซต item นี้เลย อาโกนี่ครับเอาเผาเอา burn เอา Staff of Null มาเจาะ มาจ้อมาแจ๊กับเพนนะครับ ซ้ายเขาบวกได้หรือยังนี่ เราไปแจมกันสักหน่อยไหม เราไปแจมกันสักหน่อยไหม เมื่อกี้ล้วงใครบินมาล้วงใคร บินมาล้วงใครครับพี่ โอ้โห ฮือเสือ ฮือเสือ โอ้โหไม่ตาย สวยครับผมนี่ผมฆ่าไอรี่ได้นะครับเพนมาเติมฆ่าเพนได้ไอรี่ไม่มาเติมมันรักกันดีจริงสองคนนี้ แล้วฉันก็มาแล้วยังไงล่ะ ฉันมาเพื่อปิดบัญชีพวกแกยังไงล่ะ ไอ้พวกขี้ลุ่ม1 ต่อ 1มา บินเหรอโอ้โหมันเอาจริงว่า เจอพิษของเราสาดส่องเข้าไปแล้วจังหวะนี้ซานิสขอโทษทีอีรินนายต้องแทงให้เรานายต้องแทงให้เราแล้วแหละจังหวะพิส จังหวะบอพิส ไอ้นี่ก็หลายทีเหมือนกันนะ ห้าแตกแล้ว ยัดระเบิด ตัวมันก็ผมคิดว่าตัวมันต้องเล่นแบบว่าเล่นกันเป็นทีมเนาะเล่นแบบ มีแท้งอ่ะถ้าผมแบบยืน1-1ได้ไหมได้ครับกับตัวบางๆนะแต่ถ้าโดนลุมอะไรเงี้ยไม่น่ารอดนะครับต้องมีเพื่อนช่วยด้วย แพลนกล้องไปที่ในจังหวะนี้นะครับ ผมเกิดพอดีกำลังดูอยู่มันเกิดแล้วมันตัดจอมาที่ภาพแบบนี้โหแล้วโดนสับเป็น true damage แล้วคลิกซี่เอ้ยไม่ใช่คลิกซี่ <laughs> ดู skill ยังไงก็คลิกซี่นะครับ อีเรนก็อย่างที่บอกนะครับตัวมันโดน nerf เข้ามาแต่ว่า ด้วยความที่ฮีโร่มันเก่งนะ ulti กด ulti กดโอฟนะครับ เก่งมากในตอน late game แบบนี้ใครๆก็เอาแบบอีรินไม่ค่อยลงนะครับ ถ้า1 ต่อ 1อ่ะพวก fighter assassin อะไรเงี้ยบางๆก็มีล่วงโอ้โหแล้วบินผ่านพิษแบบนี้ พิษแบบนี้โอ้โหลำไปไหนนะเพื่อน โอ้โหเครื่องมันแรงครับ ไฮเตะเครื่องมันแรงอยู่ดี flick ไปนู่นเฉย อีกคนหนึ่งบินอีกคนหนึ่ง flick โคตรเล้าใจเลยวะ ฮันแน่ เรียกได้ว่า late game เรากดไอริไม่ได้แล้วนะครับไม่ได้แล้วนะถึงจะไปลอง1 ต่อ 1กับเขาอย่าไปหาทำนะ ไม่ได้แล้วนะครับ หรือจะมีตัดเลือดในตัวแต่ว่าตัดเลือดมันไม่ได้เยอะเท่าพวกโซสกอร์นะครับ เอาแล้วว่าเอา <laughs> กว่าจะไล่รำกว่าจะกด ulti ไอรีมันต้องแบบต้องประชิดตัวต้อง stun น่ะถ้าไม่ได้ stun นะก็โดนแบบตีฟรีไปนิดหนึ่งแล้วก็เดิน dash กลับเลย <laughs> ก็โอเคครับสำหรับเกมนี้ หนึ่งเลยอีรินโหดมากโหดมากนะครับตัวแบกเลยสำหรับเกมนี้ก็มันจะเป็นเลนที่สบายนะครับอย่างAbyssal Dragon lane carry นะครับเล่นโหด offlane กดได้เกมมันจะสบายขึ้นนะป่าพวกเลนกลางอะไรเงี้ยมันจะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับผมอันนี้ก็เป็น rune สำหรับเลนกลางสามารถเอาไปเล่นได้ไปเล่นในเลนกลางนะก็ถ้าใครตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม